สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยระเบิด Official ครับบรรยากาศช่วงอีกสิบนาทีห้าโมงเย็นนะครับ สี่หาโมงแรกนะพี่น้อง วันนี้ลูกสาวมาดึกนะครับ เพราะไปงานแรกขึ้นประมาณทุ่มกว่าสองทุ่ม กว่าจะลงมากว่าจะเดินทางมาก็พอถึงประมาณสามสี่ทุ่มนี่แหละพี่น้องสี่ทุ่มน่าจะทันเอาเบิ่งบรรยากาศสบายๆไปก่อน วันนี้กับข้าวเย็นนะครับ โอ้ แกงเผ็ดหน่อไม้ แกงเผ็ดหน่อไม้นะครับ เป็นไงบ้างไปหาหมอ
ดีขึ้นแล้วครับ
บอก
แต่นอนตรงนี้เขาจะให้นอนมื้อนี้อีกแล้ว
บอก
โอ้เลยว่าบ่เอาดอกสัน
อ๋อ
คืนเดินทางไกล
มันแผลซื่อๆเนาะ
แย่มัน
นอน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  เจ็บเจ็บกะแหล่เป็นยังไง
เนี่ยคนถือแดดมันก็เลยฟูงาม อันที่เขาเจ้าเฮ็ดมามันบ่ได้ตากแดด
โอ้โหบรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับ อาบน้ำเหรอ โอ้มีสาดปูแล้วพี่น้อง สองผืน เอา เอา ปูซ้ำนี่ติ เอารถรถพวกไปใส่ อ๋อ มาทันบ่ล่ะ ใส่นี่ละเด้อใส่นี่ละเด้อ มันแดด คือบรรยากาศสดๆนะครับผม เป๊ะเป๊ะค่ำแล้วเด้อ หาโมงแล้วเด้อ ตื่นเด้อ เมื่อคืนเมื่อคืนได้กิน อุ้งอิงเซ็กซ่าแล้ว
เออ
ไลฟ์สดน้อยนึงกินอัน กินนี่ก็เจ็ดลงสองเม็ด อุ้งอิงอุ้งอิงออกวาซีออกมาถ่ายคลิป
เรียบร้อยแล้วบ่รู้เรื่องเศร้า
ตื่นมาตีหา ป๊าด
โอ้เดี๋ยวเขากินกลุ่มเลย
อู้กลุ่มกลุ่มคักแล้วดีข้อเจ็ด
กลุ่มเลยกินเม็ดเดียวกับกลุ่มมัน
แบบแบบว่าคอนี่แบบว่ามันหายไปหมดเลยไหม
เออ
มันโอเคเลย
มันกลุ่ม มันแห้งมันกลุ่มแห้งดีเขากินเนี่ย
สุดยอด เอากับ ประมาณสามถุ่มปัวเนาะกินกินโอ้ยอุ้งอิงออกประมาณหาทุ่มนอนเล่นจะข้าวนอนเล่น
ตื่นขึ้นทีเดียว
ตื่นคือตีหาไหมแม่มา
มารับเลิก
ก็ถามหาสนันประกาศไปใส่
เตะเตะล่างพัน
แต่ละท่านท่านท่านตอนตอนเขาลงมาแต่แต่แต่
เออ
โอ้ แต่ว่าเศร้าเด้เศร้ามันเดี๋ยวนอนเศร้า
เข้าครับ
อืม อ่ะพี่น้องครับเมื่อมวนลูกกันครับเมื่อไรครับ แล้วก็ สวัสดีจ้า สวัสดีอ้ายไบเออร์นะครับ คิดข่าวหรือว่าอ้าย อ้ายแม่อ้ายแม่
สวัสดีครับ
เออคิดข่าวหรือเปล่าครับ
หากระตื่นครับ
เออเอา แต่
ตื่นมาแบกหลังกันครับ
แต่ แต่ผู้ชายเนี่ยเนาะ
แต่ว่าแอบแต่งหญิง
อุ้ยมีการแอบด้วยเหรอ แอบแต่งหญิงค่ะนะ ดีคอเจนหาย
มีคนขโมยแฟ้มหนูไปแม่
อะไร
มีคนขโมยแฟ้มหนูไป
แฟบ
แฟ้มเพีย
ให้ครับ ให้ครับไปเถอะโลกซื้อเอาใหม่ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม